คณิตเพิ่มเติมม สี่ เรื่องเซตแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง ข้อที่ หก ให้ Universe เป็นเอกภพสัมพัทธ์ซึ่งมี A เป็นสับเซต จงเขียนเซตในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย มีทั้งหมด แปด ข้อด้วยกัน ข้อแรก U complement U ก็คือแทนขอบเขตของ universe เพราะฉะนั้น universe ก็คือพื้นที่ทั้งหมด complement คือการไม่เอา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่เอาทั้งหมดใน universe เลย มันก็คือเซตว่าง ข้อที่ สอง A union กับ A นี่คือเซตของ A ไป union กับ A จำนวนสมาชิกยังคงมีเท่าเดิมก็คือเซต A A intersect กับ A complement นี่ก็คือเซต A A complement ก็คือไม่เอา A ก็คือรอบนอก เพราะฉะนั้นส่วนที่ซ้ำกันนะคะก็คือไม่มีเลย เพราะว่าเซต A คือพื้นที่ในเซต A A complement ก็คือพื้นที่รอบนอกที่ไม่ใช่ A ถ้ามา intersect กันจึงเป็นเซตว่าง A union กับ A complement A ก็คือพื้นที่ของ A union กับ A complement A complement ก็คือส่วนที่ไม่ใช่ A เมื่อจับสองส่วนนี้มา union กัน ก็คือขอบเขตของ universe ทั้งหมด A union กับ universe เซต A ก็คือพื้นที่ในเซต A universe ก็คือพื้นที่ทั้งหมดเลย จับสองอันนี้มา union กันก็คือพื้นที่ทั้งหมด คำตอบจึงตอบเป็น universe A ลบกับ universe A คือตัวตั้ง ถ้าจะลบส่วนที่ไม่ใช่ universe ทั้งหมดเนี่ยออกไป มันก็ต้องลบพื้นที่ตัวของมันเองออกไปด้วย เพราะว่า A มันอยู่ใน universe ดังนั้นข้อนี้จึงตอบเซตว่าง universe ลบกับ A พื้นที่ทั้งหมดของ universe ก็คือตรงนี้ทั้งหมดเลย ลบก็คือหักตรงนี้ออกไป พื้นที่ที่เหลือก็จะเป็นรอบนอกทั้งหมด ซึ่งก็คือ A complement A ลบ A มี A ลบ A ออกไปคำตอบก็คือเซตว่าง
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ